เราชาว พุทธ ที่รู้จักการประพฤติปฏิบัติ หรือแม้แต่พระเราที่มาบวช จะบวชตลอดหรือบวชชั่วคราว เป็นผู้ไม่ประมาท เราไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษา เข้าพรรษาก็เป็นสมมุติ ให้เรามารวม อยู่ในอาวาสไม่จาริกไปไหนชั่วคราวสามเดือน เราทำความเพียรเป็นปกติ ทำความดีเป็นปกติ เพราะเราตายได้ทุกวัน เราเกิดความทุกข์ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็ทำความเพียร ละกิเลส นะทุกวัน ทำความดี สร้างบุญบารมี เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปทุกวันเหมือนกัน ที่สุดแห่งการประพฤติปฏิบัติ ก็คือการปล่อยวาง การปล่อยวาง ก็ปล่อยได้หลายระดับ คนปล่อยวาง ก็คือการปล่อยวาง เหตุแห่งความทุกข์ การปล่อยวาง ระดับแรกก็ใช้ปล่อยด้วยสตินะ คือระลึกรู้เมื่อรู้เท่าทันสิ่งที่ปรากฏในใจ เราหยุดปรุงแต่งขณะหนึ่งเราก็ปล่อยวางไป เหตุแห่งความทุกข์มันคือเกิดจากความคิด คิดก็ไปคิดหลงยึด มั่นถือมั่น หลงทะยานอยาก ที่เรียกว่าตัณหาอุปาทาน นั่นมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เรามีสติระลึกรู้จิตตัวเอง เห็นว่าไปหลงปรุง เมื่อปรุงแล้วไปหลงยึดมั่นถือมั่น หลงทะยานอยาก ขณะหนึ่ง ขณะสติเกิดความคิดก็ดับไปก็เป็นการดับชั่วคราวดับ เผลอคิดใหม่ ไปหลงยึดมั่นถือมั่นใหม่ ไปหลงทะยานอยากใหม่ ความทุกข์ก็ปรากฏขึ้นมาอีก ดีกว่านั้นขึ้นไป ก็คือสมาธิที่ตั้งมั่น เราฝึกสติอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นความตั้งมั่นขึ้นมา สิ่งนี้เป็นการระงับ บาปกรรม กฎกิเลสไม่ออกมาทำงานชั่วคราว คนที่อยู่ในสมาธิที่ลึก คือกิเลสรวมตัว กิเลสไม่ออกมาทำงานเพราะขณะนั้นทุกอย่างดับไปหมด เหลือแต่จิตที่รู้เด่นขึ้นมาเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นการ ระงับกิเลสชั่วคราว ปล่อยวางชั่วคราว ไปอยู่ที่ความตั้งมั่นที่จิต เป็นหนึ่งที่จิตไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น นะอีกอันหนึ่งก็ปล่อยวางด้วยปัญญา คือเข้าใจความเป็นจริง เข้าใจเหตุแห่งทุกข์คือรู้อริยสัจสี่ รู้ว่ารูปนามกายใจนี่คือก้อนทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็คือความทะยานอยาก เป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นโทษในต้นเหตุแห่งความทุกข์ เราจะดับทุกข์เราก็ต้องไปดับที่ความตัดความทะยานอยากออกไป ละความยึดมั่นถือมั่นออกไป วิธีประพฤติปฏิบัติก็ใช้ทางเดินคือศีลสมาธิปัญญา ใช้ศีลสติสมาธิปัญญา เข้าใจความเป็นจริงว่ารูปนามกายใจเป็นก้อนทุกข์การไปหลงยึดมั่นถือมั่นนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความบังคับบัญชาไม่ได้จิตยอมรับจิตก็ปล่อยวาง นี่เป็นการปล่อยวางด้วยปัญญา เราหมั่นภาคเพียร ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เราอยู่ในขั้นฝึกหัดเริ่มต้นเราก็ต้องมีสติทุกเมื่อ ชีวิตของเราแต่ละคนไม่ได้ยืนยาวมากมาย ไม่เกินร้อยปี คนที่แปดสิบขึ้นไป ถือว่ากำไรชีวิตนะ คนทั่วๆไปอายุ ไม่เท่าไหร่ตายก็มีมากมายเราเห็นทุกวัน เด็กน้อยหนุ่มสาว ล้มหายตายจากไปคนเหล่านั้นอาภัพ บางคนไม่มีโอกาสทำความดีแบบที่เราทำกัน หรือหลากหลายชาวพุทธที่เราเห็นกัน โดยมากก็คือเป็นกลุ่มที่ศรัทธา ได้ทำบุญตามกาลตามโอกาส มากๆเลยก็เป็นพุทธทะเบียนบ้านไม่มีศาสนา แค่ลงมาในทะเบียนบ้านในบัตรประชาชนว่าเป็นชาวพุทธ แต่ไม่เคยรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเรื่องอะไรสอนอะไรไม่เคยรู้ นะตามกาลตามโอกาสนานๆก็ไปทำบุญตามประเพณีครั้งหนึ่ง นะเกือบทั้งหมดเป็นแบบนั้น ดีกว่านั้นขึ้นมาก็มาประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติก็ไม่ใช่หวังแค่เป็นบุญกิริยา สมัยก่อนมีคนมาถามบ่อยมาก นั่งภาวนาแล้วได้บุญตรงไหน พอพระท่านสอนการภาวนา ได้บุญสูงสุด ได้บุญมากกว่าการรักษาศีล ได้บุญมากกว่าการให้ทาน คนก็มาถามว่านั่งเฉยๆแล้วได้บุญตรงไหน เพราะไม่เข้าใจ ติดกับคำว่าบุญว่าได้บุญแต่ไม่รู้ว่านั่งไปทำไม เราไปใส่บาตรพระไปช่วยเหลือผู้คนยังเห็น นะว่าพระท่านได้ฉันไปสร้างกุฏิศาลาเห็นเป็นภาพขึ้นมาแล้วนั่งเฉยๆแล้วได้บุญตรงไหน นะ คนมาถามโดยที่ไม่เข้าใจสักแต่ว่าทำเป็นแค่บุญกิริยา พระท่านว่านั่งได้บุญก็นั่งกัน บางคนก็ไปนั่งแก้กรรมพระท่านว่าดวงไม่ดีไปบวชชีพราหมณ์ไปถือศีลไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บุญ บุญสูงสุดคือบุญที่ทำให้เราเกิดความพ้นทุกข์ได้ บุญที่เราเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ การเจริญจิตตภาวนาก็เป็นจุดทางเดินเริ่มต้น นะเราไม่ถึงความพ้นทุกข์แต่ก็เป็นการเริ่มเดิน เพราะบุญอย่างอื่นเราไม่สามารถพ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ให้ทานก็เป็นความแช่มชื่นเบิกบานใจรักษาศีลก็เช่นเดียวกันแต่การทำลายความหลงในใจของเราต้องใช้การเจริญจิตตภาวนา เพราะฉะนั้นตามปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเราเริ่มต้นจากการมีสติทุกเมื่อพยายามทำมีสติทุกๆอิริยาบถ พยายามให้มีสติตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเราหลับ ทุกๆอิริยาบถแล้วแต่ว่าเราจะไปตั้งสติตรงไหน พยายามทำตลอดเวลา ขณะใดที่เผลอพลาดไป ตั้งสติใหม่กลับมาระลึกรู้ที่กายที่ใจตัวเอง คนที่ถนัดกรรมฐานแบบใดแล้วก็ทำบ่อยๆขณะที่ไม่ต้องยุ่งกับใครจะพุทโธ จะดูลมหายใจเข้าออกทำบ่อยๆ อย่าไปรู้เฉยๆคนรู้เฉยๆต้องมีหลักเกณฑ์คือจิตที่เป็นสมาธิที่เขาไปตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้ววิหารธรรมคือแค่รู้ท่านทำได้ คนทั่วไปเกือบทั้งหมดนะเหลว นะรู้เฉยๆ ไม่มีสมาธิรู้ได้ไม่กี่ครั้งเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งกรรมฐาน แต่สำคัญเวลาที่เราทำกรรมฐานต้องทำแล้วสบาย อย่าทำให้เกิดความตึงเครียด ยิ่งนั่งยิ่งแน่นยิ่งนั่งยิ่งอึดอัดแปลว่าเรากำหนดจิตผิด ทุกวันนี้ก็มีพระในโซเชียลไปสอนกัน การเจริญอานาปานสติสภาวะธรรมต้องตึงต้องแน่นต้องทุกข์ นะท่านทำไม่เป็นแต่ท่านก็เอาความรู้แบบของท่านไปสอนกัน นะคนฟังก็ต้องนึกว่าเวลาเจริญอานาปานสติเราต้องแน่นต้องปวดขมับต้องแน่นหน้าอก นะคือผิดผิด นะตาบอดก็จูงคนตาบอดต่อไป นะคนการเจริญกรรมฐานต้องทำให้เกิดความสบาย เราจะอยู่ณจุดนั้นได้นาน ถ้าเราตึง เครียดอึดอัด เราอยู่ณกรรมฐานนั้นไม่ได้นาน ไม่พอจะรวมกำลังสติให้เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้ เราทำให้เกิดความเบาสบายผ่อนคลาย ไม่ต้องเครียด นะแค่มีความคิดเราระลึกรู้ทิ้งความคิดนั้นกลับมาระลึกรู้กรรมฐานใหม่ทำอย่างนี้เท่านั้นพอ ทำบ่อยๆจะเดินจงกรมก็เช่นเดียวกันกำหนดก้าวย่างกำหนดรู้ว่าก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาหรือจะบริกรรมพุทโธหรือรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ก็ได้ถ้ามีความคิดก็แค่ทิ้งความคิดกลับมาที่ สิ่งที่เรากำหนดกำหนดการเดินกำหนดพุทโธกำหนดก้าวย่าง แบบนี้ กำหนดลมหายใจก็เช่นเดียวกันมีความคิดปรากฏขึ้นมาไม่ต้องรำคาญปล่อยวางความคิดกลับมาที่ลมหายใจใหม่ บริกรรมพุทโธเช่นเดียวกันมีความคิดก็ทิ้งความคิดกลับมาบริกรรมใหม่ ทุกๆอิริยาบถการเคลื่อนไหวก็มีสติกับการเคลื่อนไหวนั้นรับประทานอาหารดื่มน้ำ ทำกิจภาระส่วนตัวทำงานบ้านล้างถ้วยล้างจานมีสติทุกทุกอิริยาบถกวาดบ้านถูบ้าน ทำแบบนี้ เพื่อที่ว่าสติเราจะมีความต่อเนื่องมีความคิดเราระลึกรู้ทิ้งความคิดกลับมาที่ ปัจจุบันสิ่งที่เรากำหนดสิ่งที่เราทำอยู่ ความฟุ้งซ่านก็น้อยลงมีอารมณ์เดียวกับสิ่งที่เราทำคือปัจจุบันนั้นความฟุ้งซ่านน้อยลงสติมีความต่อเนื่องมากขึ้นค่อยๆรวมตัวเป็นความสงบแล้วเกิดเป็นความสงบขึ้นมาเกิดเป็นความตั้งมั่นขึ้นมา ความสงบที่เกิดบ่อยๆจิตสร้างฐานและเป็นความสงบเราสังเกตดูในความสงบมีความรู้ แล้วกลับมาอยู่ที่ความรู้นี้ใครรู้ว่าเกิดความสงบใครเห็นคนเดินใครเห็นการเคลื่อนไหวใครเห็นลมหายใจเข้าออกกลับมาที่ผู้รู้ดวงนี้ จิตดวงนี้สมมติว่าจิตของเราเนี่ยนะ คนที่มาหลงยึดมั่นถือมั่นก็คือตัวนี้แหละเวลาที่เราทุกข์ก็ตัวนี้แหละเป็นความรู้สึกที่มันปรากฏขึ้นมาว่าเราทุกข์ใจดีใจกับตัวนี้กิเลสปรุงมากับตัวนี้นะถ้าเรามาถึงต้นตอถือว่าเริ่มภาวนาเป็น หรือว่าเริ่มภาวนามีหลักเกณฑ์หาใจตัวเองเจอแล้วถ้าหาใจตัวเองเจอ สิ่งที่ต่อปรากฏต่อมาคือเราสามารถแยก ผู้รู้แยกสิ่งที่ถูกรู้ออกไปได้อย่างชัดเจน เห็นจิตก็สักแต่ว่าเป็นอาการรู้สักแต่ว่ารู้การปรุงแต่งก็สักแต่ว่าการปรุงแต่ง สังขารความปรุงแต่งความจำได้หมายรู้ปรากฏขึ้นมาก็สักแต่ว่าสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมารูปกายเราเราก็มองเห็นก็เป็นก้อนๆปรากฏขึ้นมาเคลื่อนไหวไป ก้อนนี้นั่งอยู่ก้อนนี้หายใจจิตผู้รู้ก็รู้เด่นขึ้นมาความสุขความทุกข์ปรากฏขึ้นมาจิตดวงนี้ก็เห็นก็สักแต่ว่าความสุขปรากฏความทุกข์ปรากฏความสุขดับไปความทุกข์ดับไปนี่เป็นจุด เริ่มเดินปัญญาได้จากอำนาจแห่งสมาธิ เราทำจิตให้สงบ เมื่อมีความสงบบ่อยสร้างฐานแห่งความตั้งมั่นสมาธิเป็นจิตที่มีสติที่ต่อเนื่องสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา แล้วด้วยความวางเฉยที่จิตเป็นจิตอุเบกขารู้แค่รู้นะจิตนี้มีกำลังจิตนิ้วนี้เหมือนจิตที่ได้รับการพักผ่อน นะไม่มีความปรุงแต่งอะไรที่มันวุ่นวายขึ้นมาเมื่อมีความปรุงแต่งจิตดวงนี้ตั้งมั่นอยู่ไม่ไหลไปกับความปรุงแต่งนั้นไม่กระเทือนใจตัวเองใจดวงนี้ก็เกิดความเบาสบายกายเบาจิตเบาด้วยตลอดเวลาถ้าคนที่มีความชำนาญในสมาธิแต่หลายๆคนหลายๆท่านก็มาติดณตำแหน่งจุดตรงนี้เพราะเป็นจุดที่จิตเกิดความเบาสบายไม่เดือดร้อนกับผู้ใด กลับเข้ามาสู่ใจตัวเองก็โดดจมดิ่งลงไปในสมาธิในความสงบนั้นในความตั้งมั่นนั้นไม่ออกมารับรู้สิ่งใดก็พออยู่ไม่วุ่นวายแต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดปัญญาเราต้องนำจิตที่มีสมาธินี้มาค้นคว้าต่อสิ่งที่เราหลงคือรูปนามกายใจของตัวเองให้เห็นความเป็นจริงเห็นความเป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่สภาพเดิมไม่ได้บังคับบัญชาไม่ได้อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรานะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพราะว่าเราบังคับไม่ได้นะถึงเรียกว่าเป็นอนัตตาถ้าเป็นของเราจริงๆเราต้องสั่งได้หมด นะสั่งให้ ความสุขเกิดขึ้นมาสั่งให้ทุกข์ดับลงไป สั่งให้กายนี้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาสั่งให้เป็นหนุ่มสาวตลอดสั่งให้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสั่งให้ไม่ต้องตายเราสั่งไม่ได้เลย นะแปลว่ามันไม่ใช่ของเราเป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองเพียงแต่จิตที่ไม่เข้าใจก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นจิตไม่มีเหตุไม่มีผลนะไปหลงยึดมั่นถือมั่นวันหนึ่งเราจิตมามีเกิดความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญานะและเป็นการปล่อยวางอันนี้ปล่อยวางด้วยความฉลาดรู้แล้วปล่อยวางระดับเบื้องต้นคือแค่สติ นะระลึกปุ๊บเราก็ปล่อยขนาดเดียวสมาธิคือกดข่มไว้ชั่วคราวแบบไม่มีเหตุผลปัญญาคือเข้าใจความเป็นจริงแล้วปล่อยวางและปล่อยวางได้หลายระดับเพราะฉะนั้น ที่สุดแล้วนะเราทำทั้งหมดเพื่อความปล่อยวางเราก็ทำตามฐานะฝึกหัดไปปล่อยสติปล่อยด้วยสมาธิและปล่อยด้วยปัญญานะให้ทุกๆท่านมัน เร่งความเพียร มันทำให้เป็นปกติทำสม่ำเสมอทำให้มากเจริญให้มากผลย่อมปรากฏขึ้นมานะเวลาที่เหลือบนโลกใบนี้นะจะเป็นเวลาที่มีคุณค่าเพราะเราใช้เวลาทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเรามาเจริญสติมาเจริญปัญญาเพื่อไถ่ถอนความหลงละกิเลสในใจของเราถือว่าเป็นชีวิตที่คุ้มค่านะมันทำความเพียรมากๆจะได้มีความเจริญในทางธรรม